สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดภาพพี่ลิซ่าพาน้องแพรแคนนี่ไปเลี้ยงข้าว โมเมนต์สาวไทยค่าย วาย จี น่าจับตามองไม่น้อยสำหรับ BABYMONSTER เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ค่าย วาย จี Entertainment ที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวหนึ่งในสมาชิกวงเป็นสาวไทยชิกิต้า หรือน้องแคนนี่รินรัตชา ที่ปัจจุบันอายุเพียง สิบสาม ปีที่มาพร้อม performance ด้วยเสียงร้องเท่ๆ หลังเป็นเด็กฝึกหัดของ วาย จี เพียงหนึ่งปีครึ่ง นอกจากเสียงร้องที่เป็นเสน่ห์แล้ว เธอยังมีความสามารถทางด้านการเต้นยอดเยี่ยมอีกด้วย ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โมเมนต์สาวไทยแห่งค่าย วาย จี นำโดยไอดอลสาวคนเก่งลิซ่า BLACKPINK พาน้องๆเด็กไทยน้องแคนนี่และน้องแพรไปทานเลี้ยงเล้งแซบในเกาหลี ซึ่งน้องแพรเป็นอีกหนึ่งคนที่ชาวเน็ตจับตามอง ว่าเธอจะได้เปิดตัวเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ BABYMONSTER หรือไม่ แต่ออร่าความสวยความ visual เปล่งประกายสุดๆ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม
ขอบคุณครับ